เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ควรดื่มนมอะไรดี เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะสำหรับคนท้องหรือว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ควรจะรับปริมาณแคลเซียมใน 1 วันประมาณ 1,000 ถึง 1,200 มิลลิกรัมนั่นเองค่ะ เพราะแคลเซียมนะคะมีส่วนในการที่จะช่วยบำรุงกระดูกนะคะและฟันของคุณแม่ตั้งครรภ์และยังช่วยเสริมสร้างนะคะ กล้ามเนื้อหรือว่ากระดูกให้กับทารกในครรภ์ด้วยลดการเป็นตะคริวปวดหลังปวดเอวสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ด้วย โดยเฉพาะคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ท้องแก่เป็นตะคริวนี่จะมีได้บ่อยขึ้นโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนนั่นเองค่ะ แคลเซียมนะคะนอกจากจะมีในนมแล้ว เราสามารถรับแคลเซียมได้จากหลากหลายช่องทาง เช่นนะคะอาจจะเป็นตัวยาแคลเซียมเอง หรือจากปลาเล็กปลาน้อยนะคะหรือว่าผักใบเขียว เช่นพวกผักคะน้าก็มีแคลเซียมสูงเช่นกัน ไม่ควรที่จะรับแคลเซียมจากนมอย่างเดียวเท่านั้นคราวนี้คนท้องนะคะควรที่จะดื่มนมในปริมาณเท่าไหร่ดี แล้วก็ควรจะรับนมอะไรดีนะสำหรับนมที่คุณแม่ควรจะดื่มสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และก็คุณแม่ให้นมลูก แนะนำว่าควรดื่มนมนะคะประมาณ 1-2 แก้วต่อ 1 วัน ไม่ควรที่จะรับนมมากกว่านี้ ซึ่งก็มีคุณแม่ตั้งครรภ์หลายคนเข้าใจว่าถ้าหากเราดื่มนมเยอะๆนะยิ่งนมวัวนะคะสีขาว ถ้าดื่มมากก็ทำให้ลูกของเราผิวขาวผิวใสผิวเหมือนน้ำนม อันนี้เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง เพราะหากคุณแม่ตั้งครรภ์ดื่มนมวัวมากจนเกินไป โอกาสที่จะทำให้ลูกแพ้โปรตีนนมวัวเมื่อแรกเกิดมีได้สูงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะดื่มก็ควรรับประมาณ 1-2 แก้วก็พอสำหรับการเพิ่มแคลเซียมนะคะจากนม คราวนี้นมคนท้องนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยควรจะรับนมอะไรดี ที่อยากแนะนำวันนี้นะคะ แรกเลยก็คือนมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะเป็นนมที่ผลิตมาแปรรูปมานะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะ ซึ่งมีทั้งแบบชงเป็นนมผงชงแล้วก็แบบกล่องนะคะสะดวก UHT ดื่มง่าย ซึ่งนมนี้ก็จะเหมาะกับคุณแม่ตั้งครรภ์เพราะว่าจะเสริมนะคะพวกแร่ธาตุหรือว่าพวกปริมาณสารอาหารนะคะให้ใกล้เคียงให้เท่ากับคุณแม่ตั้งครรภ์แต่ข้อเสียก็คือนมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ราคาจะสูงกว่านมทั่วไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ไม่ตั้งครรภ์ก็ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้อง ซื้อนมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่างเดียวนะคะ สามารถดื่มนมตัวที่2ได้ก็คือนมวัวนะคะ นมวัวเนี่ยคุณแม่ดื่มได้เลยก็มีแคลเซียมที่สูง แล้วก็แนะนำว่าควรจะเป็นนมรสจืดธรรมชาติดีที่สุดสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ไม่ควรจะเป็นรสหวาน เพราะว่าถ้าหากเราดื่มเยอะๆดื่มวันละ 1-2 กล่อง กว่าคุณแม่จะคลอดลูก โอกาสที่จะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้นะเพราะฉะนั้นดื่มนมวัวรสจืดหรือจะเป็นนมโรงเรียนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคุณแม่ที่มีรูปร่างอ้วนมีน้ำหนักเยอะในช่วงตั้งครรภ์นะคะ แนะนำว่า ให้ดื่มนมวัวนะคะที่เป็นพร่องมันเนยหรือว่าขาดมันเนยจะเหมาะกับคุณแม่ตั้งครรภ์มากกว่านะเพราะว่าถ้าดื่มนมจืดธรรมชาติเนี่ยถ้ามีมันเนยอยู่โอกาสที่จะน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากแต่ถ้าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ที่หุ่นรูปร่างดีหรือว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ค่อนข้างจะผอมสามารถดื่มนมวัวรสจืดได้ซึ่งนมวัวนะคะก็มีทั้ง sterilize นะคะ pasteurized หรือว่า UHT ห้ามดื่มนมวัวดิบโดยที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อโดยเด็ดขาดนะคะนมตัวที่3ที่เหมาะกับคุณแม่ตั้งครรภ์ก็คือนมถั่วเหลืองนะซึ่งนมถั่วเหลืองหรือว่าน้ำเต้าหู้ก็ได้นะคะก็เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะคุณแม่ตั้งครรภ์ที่รับประทานนมวัวไม่ได้ทานแล้วแพ้ท้องขออภัยท้องอืดนะคะแน่นท้องหรือว่าแพ้นมวัวก็แนะนำรับประทานนมถั่วเหลืองนะแต่ถ้าจะได้ปริมาณแคลเซียมนะคะที่ใกล้เคียงกับนมวัวแนะนำว่าให้ดื่มนมถั่วเหลืองที่ใส่งาดำหรือว่าน้ำเต้าหู้ที่ใส่งาดำนะคะจะได้แคลเซียมปริมาณใกล้เคียงกับนมวัวแล้วก็ควรที่จะเป็นรสจืดนะคะไม่เติมน้ำตาลหรือว่าน้ำเชื่อมนั่นเองค่ะนมตัวที่4นะคะก็คือนมแพะค่ะนมแพะเป็นนมที่มีประโยชน์นะคะใกล้เคียงกับนมวัวเช่นกันแต่ว่าข้อเสียของนมแพะก็คือมีราคาที่สูงกว่านมวัวมากๆนะคะแล้วก็อาจจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงแต่ข้อดีของนมแพะนะคะทำให้ย่อยง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับคุณแม่ที่แพ้โปรตีนนมวัวนั่นเองค่ะแล้วก็ตัวที่5นะคะก็คือพวกผลิตภัณฑ์จากที่ทำจากนมนะคะเช่นโยเกิร์ตนะโยเกิร์ตก็สามารถรับประทานได้ดีสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะแต่ว่าแนะนำว่าเป็นโยเกิร์ตรสจืดรสธรรมชาติจะดีกว่านะคะช่วยเสริมแคลเซียมให้กับร่างกายของคุณแม่แล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายของคุณแม่ได้ดีด้วยแล้วก็ดีที่สุดนะคะแนะนำคุณแม่ตั้งครรภ์ดื่มนมให้หลากหลายนะอาจจะเป็นนมอัลมอนด์ก็ได้นะคะคุณแม่แต่ราคาจะค่อนข้างสูง อย่าดื่มนมเดิมๆซ้ำๆไม่ใช่ดื่มนมวัวตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงคลอดแนะนำว่าอาจจะนมวัวด้วยนะคะนมแพะนมถั่วเหลืองหรือนมอัลมอนด์ก็ได้นะคะสลับกันไปลูกของเราเกิดมาจะได้ไม่มีความเสี่ยงต่อการแพ้โปรตีนนมวัวนั่นเองค่ะ